บทที่ 8 นะครับ การวางแผนการตรวจสอบภายใน 1 ช่วยให้การปฏิบัติงานเป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ 2 ช่วยให้ทุกกิจกรรมของหน่วยงานได้รับการตรวจสอบอย่างครบถ้วน 3 ช่วยให้การปฏิบัติงานตรงประเด็นภายใต้ระยะเวลา 4 ช่วยให้ฝ่ายตรวจสอบภายในได้รับการสนับสนุนจากฝ่ายบริหาร เนื่องจาก ได้เปิดโอกาสให้ฝ่ายบริหารมีส่วนร่วมในการวางแผน 5 เป็นเครื่องมือควบคุมการปฏิบัติของกิจกรรมตรวจสอบ 6 ช่วยให้ผู้สอบบัญชีได้รับอนุญาตทราบแผนงานของผู้ตรวจสอบภายใน อันนี้จะเป็นขั้นตอนการ วางแผนของการตรวจสอบภายในนะครับ 1ก็คือ สำรวจข้อมูลเบื้องต้น 2เป็นการระบุหน่วยรับตรวจ 3การประเมินความเสี่ยง 4การวางแผนการตรวจสอบภายในระยะยาว 5การวางแผนการตรวจสอบภายในในระยะสั้น Preliminary Survey การสำรวจข้อมูลเบื้องต้นนะครับ ทำให้ มีความเข้าใจเกี่ยวกับธุรกิจที่จะเข้าไปตรวจสอบมากยิ่งขึ้น ได้แก่ลักษณะของกระบวนการการทำงาน พันธกิจ วิสัยทัศน์ โครงสร้างองค์กร จุดที่เป็นปัญหาที่ตรวจสอบหรือปัญหาที่ประสบมาในอดีตเป็นต้น ซึ่งสามารถค้นหาข้อมูลเบื้องต้นเหล่านี้ ได้ดังนี้ รายงานประจำปี การรายงานของผู้สอบบัญชี นโยบาย มาตรฐาน และวิธีการทำงานต่างๆที่เป็นเอกสาร ศูนย์ต้นทุน ศูนย์กำไร ศูนย์การลงทุน เอกสารในทางกฎหมาย เว็บไซต์ขององค์กร ผังการจัดองค์กร เป็นต้น ขั้นตอนการวางแผนตามหลักการความเสี่ยง กำหนดปัจจัยที่ใช้ในการประเมินความเสี่ยง และเกณฑ์การประเมินความเสี่ยง ประเมินโอกาสและผลกระทบความเสี่ยง จัดลำดับความเสี่ยง การวางแผนการตรวจสอบ การวิเคราะห์การประเมินความเสี่ยง การประเมิน โอกาสและผลกระทบความเสี่ยงเป็นขั้นตอนการนำปัจจัยความเสี่ยงแต่ละปัจจัยที่ได้มาประเมินไว้ เช่น การพิจารณาโอกาสหรือความถี่ในการเกิดภาวะความเสี่ยงต่างๆว่าอยู่ในเกณฑ์ใด การจัดลำดับความเสี่ยง การจัดลำดับความเสี่ยงเป็นการนำค่าระดับความเสี่ยงที่ได้มาประเมินไว้ แล้วจัดระดับความรุนแรงของความเสี่ยงที่มีผลต่อองค์กร เพื่อพิจารณาและกำหนดกิจกรรมควบคุมในแต่ละสาเหตุว่า ให้ความสำคัญอย่างไร